เอาล่ะวันนี้ผมขอเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ที่เกม Cookie Run Kingdom นะ แน่นอน คลิปนี้ก็คลิปดองไม่ต่างกัน วันนี้เราจะมาสุ่มทั้งคุกกี้ ทั้ง skin และอื่นๆ ใช่ ตอนนี้ Cookie Run อัปเดตมามีคุกกี้ประจำตัวของคนเล่นด้วยนะ คุณสามารถตกแต่งคุกกี้ประจำตัวของคนเล่นได้ โดยการสุ่มของพวกนี้แล้วไปตกแต่ง อันนี้คือของ limited นะ ผมมองว่าอันสีฟ้าสวยสุด ผมเลยอยากได้อันสีฟ้าสักนิดหน่อย ส่วนของที่ผมหามาสุ่มนี้คือได้มาจากการกดเข้าเกมนะ ถ้าคุณกดเข้ามาได้คุณก็จะได้เหมือนกัน และมันอาจจะนานแหละคุณเข้าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ ผมได้รองเท้าแตะนี้มา โอเคมันก็อยากได้ตัวละครผู้ชายแล้วทำไมมันไม่ให้ เอาไว้ครั้งหน้าเลยกัน โอเค มาสุ่มกันดีกว่า ก่อนอื่นเข้าสุ่มตู้ระดับตำนานล้างเกลือก่อนนะ เรามาล้างเกลือกับตู้นี่แหละ โอเคอันนี้ไม่เชิงล้างเกลือนะ ผมได้ใครมันลืมชื่อแล้วมันแต่เอาเป็นว่าข้ามพี่แกไปดิเอาเธอช่างตู้นั้นไปก่อน เรามาดูตู้นี้นะครับ ตู้นี้ผมแนะนำให้สุ่มมากเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันมีคุกกี้ตัวที่มันอยู่ตรงกลางนะผมลืมชื่อมันละเอาเป็นว่าพี่แกโหดมากและโกงมาก ช่วยได้ในหลายสถานการณ์ เป็นตัวที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องมีติดอดีตและแน่นอนผมก็จะสุ่มเพื่อทำการทำดาว แต่ว่าพี่แกนั้นไม่ออกเลยออกมาได้เศษ ทำไมเนี่ยโอกาสออกมันก็เยอะอยู่นะ คุกกี้แคมบูริ มาเปิดมาโอเคได้มัมมี่มาสักงั้นมันไม่ได้อยู่ในหน้าตู้สักตัว เปิดมาได้อะไรโอเคผมได้มาแล้วหนึ่งตัว ต่อไปครั้งที่สองเป็นการกด skip แบบรัวๆนะ เพราะว่าผมล้างเกลือมาจากก่อนหน้านี้แล้วล่ะ คิดว่านะ โอเคมันเริ่มเข้มละ ต่อไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับ เอาเป็นว่ารอบนี้ก่อน ตัวนี้ผมมีแล้วเป็นเคฟสตาร์เบอรี่ โอเคมาหน้าตู้ไหม ไม่ออกหน้าตู้นะ แต่ออกมาสองตัวนี้แทน ต่อไป ผมเหลือ50,000เพชรละ หน้าตู้เถอะ ได้ ผมตอนนี้ผมตันแล้วทำไมมันออกแต่ตัวที่เราตันมาวะ ได้พ่อมดอันนี้เกลือแน่นอน skip ไปเลย อันนี้ก็ พ่อมดอีกแล้ว ทำไมมันเริ่มเปิดมาเริ่มเข้มๆวะ ที่จริงแล้วมันควรที่จะดีกว่านี้สิ epic มันก็ไม่ยังเยอะ คือโอกาสออกมันก็สูงกว่านะทำไมมันถึงหลุดตู้ตลอดเลย มันไม่ออกตัวหน้าตู้ ดวงผมมันซวยขนาดนั้นเลย นั่นไง ออกนอกตู้อีกแล้ว พิเศษอยู่สองคนนี้มาไหมโอเคงั้นแลกให้หมดเลย เพื่อที่ได้มาถ้าเราได้มาอีกซ้ำอีกครั้งผมจะทำการอัพพลังขึ้นเป็น6ดาว เกลืออีกแล้ว รอบนี้แหละ ได้ Stardust มาถือว่าตัวนี้ดีอยู่เป็น super epic ตอนนี้ผมได้ตัวที่สูงกว่าระดับ epic มา2ตัว คือ super epic ทั้ง2ตัว ออก legend มาก็ได้นะ จริงๆ <laughs> ถ้าได้นี้จะดีมาก แต่คงไม่ง่ายขนาดนั้น ผมเหลืออยู่ 27,000 เอาอีก สักหน่อยดีไหมคิดกันนะถ้าอย่างนั้นก็อีกสักหน่อยก็แล้วกันนะ มารอบนี้แหละ ต้องออกไม่ออก ออกเศษมาให้แทน และรอบนี้แหละ มาต้องมาแล้วแหละ โอเคมา ตัวกลางนี่แหละโหดสุด ต่อไป รอบนี้สองสายเกลือ เกลือสมชื่อได้เศษแสงจันทร์มาหนึ่ง ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เกลือแน่นอน โอเค เปิดอีกประมาณสัก2ครั้งแล้วกันนะ รอบนี้ก็เกลือเช่นเดิม ครั้งสุดท้าย เกลือไหมอย่านะ โอเค เกลือจริงด้วย ผมว่าแล้ว พอแล้วแหละ เหลือ 9,000 เพชร ผมจะ เก็บไว้ โอกาสออกมันก็เยอะนะ 0.42 มันก็เยอะ ถ้างั้นอัพดาวมาก่อน ดาวนี้มันได้มา เอาละในรอบนี้เรามาสุ่ม skin กันเลยดีกว่า skin ในรอบนี้จะเป็นธีมของชายหาดเป็น special ซึ่งก็คือ limited time นั่นแหละ โดยผมมีลูกบาศก์อยู่ทั้งหมด 13,000 อัน หวังว่าจะได้ครบทั้ง3 ทั้ง 4 skin นะ เพราะว่าแต่ละตัวนี้ก็ดูสวยแล้วก็น่ารักดีนะ โดยเฉพาะซูครีมนี่แหละ เจ๋งสุด โอเค เปิดมา2รอบเซฟไป 3,000 แล้วมันไม่ได้เลย รอบที่4แล้ว ไม่สิรอบที่3 4,500 โอเค มันได้ epic มาซะงั้น หวังว่าจะไม่เป็นตัวซ้ำ โอเค มันซ้ำ รอบที่4 6,000 แล้ว เกลือ ผมเกรงว่า 13,000 อันนี้ไม่น่าจะได้ โอกาสออกอยู่ที่ 1% ส่วน epic มันออก 0. คุณฟังดีนะ 0.5 แต่มันออกมา มันบ่อยกว่า โอเค พูดปุ๊บมาปั๊บเลย โดยสี skin limited จะเป็นแบบนี้ special นั่นแหละ ขอเปิดเสียงดังๆหน่อยแล้วมาฟังกันดูนะ คนแรกที่เราได้จะเป็นใคร เปิดนะครับ อยู่ที่มหาสมุทร และมา อยู่ที่ทะเล ดูทะเลนะ ต่อไปก็ดูทราย และก็ปลาดาว ได้มาเป็นทวิสลี่นะ โอเค ตัวนี้ผมก็เล่นอยู่ ถ้าใครที่เล่นทีมตีบอสเทวทูตสวรรค์ก็จะได้ โอเค ผมรู้แอนิเมชันแล้วลดเสียงลงในตัวต่อไป โอเค ได้มาอีกแล้วรอบนี้หวังว่าจะไม่ซ้ำ มากลางทะเลแล้ว แอนิเมชันเหมือนกันทุกอย่าง เปลี่ยนแค่ตัวที่ได้มาเท่านั้น ตัวตอนนี้คือเป็น คุกกี้รสแคมบูเล่ ตัวนี้พี่แกออกสีชมพูแหวกแนวจากชาวบ้านเขาเลย ถือว่าสีสวยอยู่ ผมขาดอีกสองตัวซึ่งสามารถสุ่มได้อีกสามรอบ โอเค รอบนี้ยังไม่ออก อีกสองรอบสุดท้ายก็คือสองตัวสุดท้าย มันต้องมาแล้วล่ะนั่นไง พูดปุ๊บมาปั๊บเลยไหม เรียบร้อย เท่านี้ผมก็จบเลยแหละ สามารถจบคลิปนี้ได้ โดยสบาย ตัวนี้แน่นอนก็ต้องไม่ซ้ำ อย่านะ จะซ้ำนะ โอเค ไม่ซ้ำ ผมได้ชูครีมมาแล้ว ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุด ต่อไปก็ตัวนี้สามารถ skip ได้ มันแหว่งๆ โอเค นั่นไงว่าแล้วซ้ำ สวยซ้ำจริงด้วย ตัวสุดท้ายที่ผมเหลือก็คือเป็นมิลกี้เวย์นะ ตัวนี้ค่อนข้างน่ารัก ผมสุ่มเลยแล้วกัน เอาหมดทั้งสี่ตัว เหมาหมดตู้ แต่น่าเสียดายที่มันไม่ออกมาให้ผม โอเค สงสัยผมก็ต้องไปฟาร์มลูกบาศก์เพิ่ม ส่วน skin epic พวกนี้ก็ยังขาดอยู่นิดหน่อย โอเค คงต้องฟาร์มลูกบาศก์เพิ่มมาเปิดคุกกี้แล้ว แต่มันก็แพงอยู่นะ ทำใช่เล่นเลย